สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคือวันนี้คุณผู้ชมผมตื่นมาถ่ายคลิปวิดีโอตอนตี 5นะครับไม่รู้ว่าผมจะลงเวลา 8 นาฬิกาทันไหมเนื่องจากว่าเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับคือผมป่วยคุณผู้ชมถ่ายไม่ไหวนะครับแต่ว่าผมก็ยังไปทำงานอยู่นะเมื่อวานผมไปเป็นพิธีกรงานศิลปหัตถกรรมมาครับผมให้กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับผมคือผมก็ป่วยอะนะฮะกลับมาคือทำอะไรไม่ได้เลยผมก็นอนอย่างเดียวเลยครับนอนแบบซมเลยจนกระทั่งตอนนี้ผมรู้สึกว่านิดนึงนะครับพอจะตื่นไหวก็เลย นิดนึงเพราะว่า อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ลงไม่ทันเวลา 8 นาฬิกานะครับอาจจะเลทนิดนึงแต่ก็ลงให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ลงนะครับเดี๋ยวจะลงให้ปกติเลยเพราะว่าเรามีหนี้มีสิน <laughs> เราต้องทำงานนะหยุดนิ่งๆไม่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มให้ในรายการแรกเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตเปิดตัวด้วยไอคูชิเล่มนี้ครับคุณผู้ชมเป็นไอคูชิที่ไซส์ขนาดเล็กนะครับนะอย่างที่บอกไปว่าทางไอคูชิเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์นะฮะที่ ถูกทำขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวของเกอิชานะหรือว่าป้องกันตัวของ ผู้หญิงญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะครับผมเขาจะซ่อนเข้าไปในชุดกิโมโนนะฮะโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฝักไม้ดำนะครับตอกในหมุด2จุดนะครับซึ่งเจ้าหมุด2จุดของผมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับหมุดตัวนี้จะเป็นหมุดสีทองเหลืองนะครับผมนะ คอมีดก็จะเป็นสีทองเหลืองเช่นกันพอดึงออกป๊าบคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ เป็นรหัส M390 นะครับผมตัวนี้จะเป็นความแข็งอยู่ที่ 62 HRC นะครับค่อนข้างแข็งมากเลยนะปกติ 58-60 HRC นี่ก็ถือว่าแข็งแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ได้ถึง 62 HRC กันเลยทีเดียวนะฮะก็เรียกได้ว่าได้เรื่องของความแข็งเข้าไปนะ แต่ว่าเล่มนี้คือมันไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมมันเป็นไซส์ขนาดเล็กกระทัดรัดเลยนะครับผมแล้วเวลาจัดเก็บต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ สามารถจัดเก็บได้นะแบบนี้เลยนะมันจะมีเหลี่ยมมุมในการเอาเก็บอยู่นะครับ แล้วความยาวของเจ้านี่เนี่ยขณะที่อยู่ด้านในฝักนะครับคุณผู้ชม ขณะอยู่ในฝักเนี่ยจะอยู่ประมาณ8นิ้วนิดๆนะฮะ ก็ถ้าเกิดออกมานอกฝักเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ ไอคูชิเล่มนี้เนี่ยความยาวจะอยู่ที่ด้ามจับ3นิ้วนะครับผมแล้วก็บริเวณตัวใบมีดจะอยู่ที่เกือบๆ5นิ้วเลยนะก็ประมาณสัก7นิ้วกว่าๆได้นะครับไซส์ขนาดเล็กนะครับผม วันนี้เปิดตัวให้ก่อนนะครับสำหรับไอคูชินะครับผมถ้าใครจะรับก็350 บาทไม่รวมส่งนะครับนะ โอเคไซส์เล็กส่วนใหญ่ก็จะแพงที่ดีไซน์และแพงที่วัสดุนะครับนะ แพงที่ดีไซน์แพงที่วัสดุ อย่างที่บอกไปนะครับบางตัวตัวเล็กเนี่ยแพงกว่าตัวใหญ่ก็มีนะครับนะอยู่ที่วัสดุจริงๆอ่ะ โอเคครับรายการที่1ผ่านไปรายการที่2ครับตัวนี้จะเป็น เป็นทันโตะนะครับ โคลาแบรนด์กับอันเดิมนะครับคุณผู้ชม นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยราคา350 บาทเหมือนกันเลยนะแต่ว่าผมจะให้ตัวนี้คือส่งฟรีแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะมันมีเหลือน้อยนะฮะเหลือแค่2อันเองมั้งนะฮะซึ่งคราวที่แล้ว ไม่รวมกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้ส่งฟรีทุกรายการนะครับไอโปรโมชั่นส่งฟรีของวันที่20เนี่ยผมแค่ทำแค่วันนั้นวันเดียวนะครับผมทำสนุกสนุกไปเพราะว่าถือเป็นการคืนกำไรผมไปนั่งนับดูแล้วเนี่ยวันนั้นอ่ะผมเข้าเนื้อประมาณ730 บาทครับเข้าเนื้อค่าส่งเข้าเนื้อ ของมันบางอย่างคือขายไปไม่ได้กำไรเลยแถมเข้าเนื้อค่าส่งอีก80 บาทต่อชิ้นอย่างเงี้ยนะครับผมโดนไปโดนมาคือแบบ730 บาท <laughs> คงจะทุกวันคงจะไม่ได้นะฮะอ่ะโอเคครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นงาน ทรงทันโตะนะครับ ฝักเนี่ยจะเป็นฝักแบบคีเด็กนะครับผมเป็นฝักแข็งนะแต่ว่าจะมีตัวคลิปเหน็บให้ด้วยนะ ตัวระหว่างคลิปเหน็บก็จะมีน็อต4แฉกให้2จุดนะครับแต่เขาทำลมดำไว้ แล้วก็ในส่วนของ ฝั่งเนี้ยจะเป็นหมุดที่เป็นรูต่อไว้ทั้งหมด4หมุดนะครับผม4รู นะฮะ ก็ดีไซน์ซองแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ตัวทันโตะเนี่ยนะครับผมเปิดคมแล้ว 100% นะครับผมตัวนี้ความแข็งอยู่ที่ประมาณ 58-60 HRC นะครับ บริเวณด้ามจับจะเป็นยาง ABS ที่มีลวดลายข้าวหลามตัดอยู่เต็มเลยนะตัวนี้ค่อนข้างระบายเหงื่อได้ดีนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็สำหรับชิ้นงานนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดจะเป็นเจ้าของก็คือ350ส่งฟรีและกันทันโตะตัวนี้นะครับคนละแบรนด์จากอันเดิมนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ไม่ใช่แบรนด์เดิมนะผมแค่ลองเอามาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็ถือว่าเรื่องของความคมตัวนี้คมหวานใช้ได้อยู่นะ อ่ะโอเคครับ2รายการผ่านไปวันนี้จะขึ้นให้ไวที่สุดแล้วกันเพราะว่ารีบไม่อยากให้ไฟล์ขนาดใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันอัพโหลดนานนะ อ่ะ โอเค รายการต่อไปขออนุญาตขึ้นเป็นเครื่องช็อตแล้วกันคุณผู้ชมเพิ่งได้มา เครื่องช็อตตัวนี้250 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะถ้าเกิดใครจะรับเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมนี่ ก็คือเบ็ดเสร็จถ้าคุณเอาเครื่องช็อตอย่างเดียวเนี่ยคุณจ่ายอยู่ที่ค่าของ250 บาทค่าส่ง50 บาทเท่ากับว่า300 บาทคือจบเลยไม่มีมากกว่านี้แล้วนะฮะ ตัวไฟฉายช็อตเนี่ยนะครับผมดีไซน์กล่องด้านในออกมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างดูหรูหรา นะมีสีเหลืองทองออกส้มๆมาด้วยนะครับผม ทางเรามีสายชาร์จแบบนี้ไว้ให้นะครับแต่ว่าสายชาร์จตัวนี้จะเป็นหัวโบราณนิดนึงนะคุณผู้ชม นะไม่ได้มี3ก้านนะจริงๆสมัยนี้เขาเป็น3ก้านหมดแล้วนะแต่ว่านี่ก็ยังมีให้อยู่นะครับส่วนตัวชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค อันนี้ made in China นะครับ made in China นะบอกหมดนะครับมาจากไหนผมบอกหมดเลย นะ Made in China นะครับ สำหรับตัวช็อตเนี่ยมันเป็นไฟฉายให้ได้ด้วยนะครับเนี่ยนะถ้าเกิดคุณดันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบแดงๆเงี้ยคือเตรียมตัวระวังแล้วมันช็อตได้นะครับผมไซส์ขนาดอยู่ในฝ่ามือได้นะครับอันนี้เมื่อวานพี่กิติก็จัดไปแล้วแล้วก็มีพี่หลายๆท่านมาจัดไปบางคนเอาไป2อัน3อัน <laughs> โอ้โหนะเอาไปแจกลูกหลานเขาว่างั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟสีแดงไม่ติดเนี่ยคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับคุณสามารถใช้งานเป็นไฟฉายแบบนี้ได้เลยนี่นะครับนี่ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไฟสีแดงติดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมให้ระมัดระวังให้ดีเราจะกดกันที่ปุ่มบนนะครับนะฮะ เราจะกดกันที่ปุ่มบน ว่าเราจะช็อตนะเราจะช็อตนะเดี๋ยวผมจะลองช็อตให้ดูนะครับคุณผู้ชม ใครที่เปิดเสียงดังเกินไปเบาเสียงนิดนึงนะครับเบาเสียงนิดนึงเดี๋ยวลำโพงมันจะจืดเดี๋ยวเราจะหนวกหูเอานะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดใน3 2 1กดครับ แบตหมด <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแบตหมด ไม่ได้ชาร์จมานะคุณผู้ชม แบตหมดนะครับไปชาร์จด้วยนะแบตอ่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปผมจะชาร์จให้เต็มเลยนะครับนะ เวลาชาร์จก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมเนี่ยเอาสายเนี่ยนะครับเสียบเข้าไป เดี๋ยวผมชาร์จเลยแล้วกันนะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวชาร์จให้ดูอีกที ผมชาร์จให้เลยนะ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวท้ายคลิปขึ้นให้ดูอีกทีนะครับ พอดี มันไม่ได้ชาร์จนะครับโอเค ปึ๊บ รายการต่อไปเมื่อกี้250นะครับไม่รวมส่งนะ รวมส่งก็300นะครับแต่ผมชาร์จให้แล้วชาร์จให้ดูอีกทีนึงครับพอดีแบตมันจะหมดนะมันเดินทางมาไกล เพิ่งมาถึงนะฮะ สึบาราชิสักนิดนึงอันนี้เป็นทรงยอดนิยมนะครับมีเล่มเดียวด้วยคิดว่าน่าจะได้หนึ่งท่านเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ สึบาราชินะครับผมนะฮะ สำหรับตัวนี้เป็นทรงเดบะซองให้ผมให้ดูซองก่อน สึบาราชิทำซองมาไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเก็บรายละเอียดงานได้ค่อนข้างสวยนะแล้วก็จะมีตัวสอดเข็มขัดให้ด้วยนะฮะ แบบนี้หมุดจะเป็นหมุดสีทองเหลืองนะเวลาคุณแกะมาปุ๊บเนี่ยคุณดึงออกมา นี่คุณผู้ชมจะได้เจอกับมีดเล่มนี้นะผมทรงสวยมากนะครับ800 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชม นะฮะ800 บาทส่งฟรีสำหรับเจ้าสึบาราชิตัวนี้นะครับนะมีตัวสอดนิ้วให้ด้วยนะฮะ นะ นี่นะสอดนิ้วแบบนี้ให้แล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนี่ผมจะให้ดูคมนิดหนึ่งนะ สึบาราชิเนี่ยลองคมสนุกมากนะครับ เพราะมันคมกริบเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะฮะ คือมันคมจริงคมจัง นี่ <laughs> ลองคมเนี่ย สนุกดีเนี่ยลองคมสนุกดีเนี่ยบริเวณใบมีดจะเป็นใบ2สีครับนะ แล้วตีมีตาโลโก้ของสึบาราชิให้ด้วยนะชัดๆนะตัวอักษรชัดๆแบบนี้ ตอกได้หมด3จุดนะครับสันท้ายร้อยเชือกได้นะ คุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้งานแบรนด์สึบาราชิที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ บางทีเขาเอาไปทำด้ามเนี่ยด้ามเป็นพลาสติกนะคุณผู้ชมบางคนนะทำนะแต่อันนี้ด้ามไม้แท้นะครับ ไปทำบ้านด้ามไม้ด้ามพลาสติกมาแล้วก็มาขายในราคาแบบถูกกว่าของเดิมอะ500 600บ้างอะไรเงี้ยคืออันนั้นเกินไปสำหรับผมรู้สึกว่ามันเกินไป ไม่น่าเอามาแบบนั้นนะครับ ก็จัดไปครับคุณผู้ชมนะเล่มนี้800 บาทส่งฟรีนะครับผมห่อไว้ก่อน เดี๋ยว อะไรเงี้ย มีเก็บไว้นี่เลย สำหรับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนสินค้าของทางบ้านมีดครูอ๋อนะครับเบอร์โทร 0992360882 นะคุณผู้ชม วันนี้ Energy ผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ <laughs> ผมไม่ค่อยสบาย นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเสร็จปั๊บผมต้องรีบขึ้นอัปโหลดให้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะ เดี๋ยวผมต้องรีบอัปโหลดเลย เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ไม่ได้เซ็ตของไว้นะมาถึงก็หยิบเอาได้เลย เดี๋ยวจะมีสึบาราชิขึ้นอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปงานอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน สึบาราชิตัวนี้ก็เป็นงานส่งปังตอนะครับคุณผู้ชมใช่ไหมอันนี้มีโลโก้สึบาราชิให้นะครับกล่องดำตัวนี้ก็800เหมือนกันนะ ผมจะให้ดูความเฟี้ยวฟ้าวเอาไม่ใช่ปังตอฮะ นะ ทรงลักษณะคล้ายๆแบบกิวโตนิดนึงนะครับ นี่เป็นมีดบางของประเทศไทยได้เลยนะครับตัวนี้แต่ว่าเปิดคม 100% นะครับผมและเปิดคมค่อนข้างสูงนะตัวนี้บริเวณใบมีดก็จะโชว์ body ค่อนข้างเยอะเลยบริเวณด้านบนจะเป็นการฉลุลายนะครับแล้วก็มีการตีโลโก้ของสึบาราชิให้ด้วยคอมีดค่อนข้างมีความดิบนิดนึงมีรอยตะปุ่มตะป่ำตรงนี้ทำให้การจับเนี่ยคุณผู้ชมบางทีคนจับอย่างเงี้ย กระชับมากยิ่งขึ้นด้ามไม้แท้นะครับผมและที่ผมชอบก็คือตรงท้าย เหมือนสมอเรือนะครับผมนะอย่างที่บอกไปอันนี้เอาไว้ทำอาหารทะเลได้นะฮะ ทำออกมาเป็นเหมือนกับไม่ใช่สมอเรือเป็นคันบังคับเรือของกัปตันนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ ค่อนข้างเฟี้ยวเลยเจ้านี้นะครับผม800 บาทส่งฟรีฮะเอาราคานี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ราคาค่าขนส่งโลจิสติกเขาขึ้นราคากันขึ้นมาเดี๋ยวผมบอกเลยยุ่งเลยนะครับ ราคานี้ก็จะได้ยากนิดนึงแล้วนะ ตอนนี้ก็เอาราคานี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับผม อีกหนึ่งรายการผ่านไป ในส่วนของเจ้าหินลับมีดก็มีให้บริการนะครับหินลับมีด600 บาทส่งฟรีนะฮะ เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ ฐานจะเป็นฐานไม้ มีไกด์จับองศาให้ด้วยส่วนเจ้านี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ได้โชว์เยอะนะวันนี้ เอามาให้ดูหน้าค่าตาว่าสินค้าเรามีอะไรบ้างนะก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวคุณแม่แพ็คใหม่แล้วกัน <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชม จะเป็นแบบนี้เลยมีแท่นยางให้ด้านใต้เป็นโลโก้สึบาราชินะครับแท่นยางให้พร้อมกับใบรับประกันนะฮะ กริดจะอยู่ที่ 8,000 นะด้านล่างความละเอียด 8,000 ด้านบนจะอยู่ที่ความละเอียด 3,000 คุณผู้ชมก็เลือกใช้งานได้นะครับผมนะตัวนี้600 บาทส่งฟรีนะครับ เลือกใช้งานเอาว่าเราจะใช้ด้านไหนในการ รับมีดกับอะไรก็ตามแต่นะครับของความละเอียดมันต้องมีระดับที่ไม่เท่ากันนะ2ชิ้นนี้มีให้ปกติแล้วเนี่ยระดับต่างกันเนี่ยมันจะอยู่กับหินคนละก้อนแต่ว่านี่เขาใส่มาให้ในก้อนเดียวกันเลยนะครับเนี่ย อ่ะ โอเคขึ้นโคลัมเบียให้ทั้ง2เล่มอันนี้เนี่ยเป็นโคลัมเบียทรงกริดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัวร้อยเชือกเนี่ยมันจะมีให้ด้วยนะในซองก็จะเป็นแบบซองแปลกนิดหนึ่งเพราะว่ามันทรงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาตัวนี้ก็สามารถจะสอด กับกางหูกางเกงแบบคาวบอยได้นะ ล็อกแทนได้เป็นตัวล็อกเกี่ยวล็อกมากรึบเนี่ยก็จะอยู่ได้เลยนะพกได้เลยนะ ดึงออกมาเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผมโคลัมเบียทรงกริดครับตัวนี้ แท้จริงแล้วเนี่ยทรงกริดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเอาไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็ ทำความสะอาดดีๆนะครับจัดเก็บให้มันดีๆด้วยนะครับเพราะว่ามันมีคมทั้งสองด้านนะระมัดระวังด้วยนะครับผมแต่สวยดีนะตัวนี้ โคลัมเบียทรงกริดครับผม นี่ มีร่องเลือดขนาดยาว เนี่ยแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเขี้ยวสำหรับเอาไว้ตัดเชือกมะนิลาหรือว่าเชือกขนาดใหญ่ได้เลยครับทั้งสองมุมนะฮะด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้ตอกได้หมด2จุดนะครับสันท้ายการกระแทกเป็นงานสแตนเลสแล้วก็จะมีบริเวณตรงด้านล่างก็จะเป็นลวดลายนะลวดลายเถาวัลย์สวยดีนะฮะ เปิดคมแล้วด้วย นี่นะครับคุณผู้ชม12 นิ้วกว่าๆนะครับคุณผู้ชม12 นิ้วนะครับตัวนี้โคลัมเบียจะไซส์จะประมาณเดียวกันเลยนะครับผมใครจะเอาโคลัมเบียทรงกริดอันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่290 บาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง50 บาท นะก็คือจบที่340 บาทเลยได้เลยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะสัปดาห์หน้าผมจะให้เบอร์ติดต่อไปเบอร์คุณแม่แล้วนะครับเพราะว่า ผมว่าสะดวกกว่าคุณแม่อยู่ที่ร้านแล้วก็จะได้เช็คของได้ง่ายกว่านะครับว่ามีไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นโคลัมเบียใบเงินรหัส G56 นะครับคุณผู้ชม ใครที่อยากได้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อันนี้มีอยู่ครึ่งโหลนะครับ มีอยู่ครึ่งโหลนะ290 บาทส่งฟรีครับ290 บาทส่งฟรี มีบริการอยู่ครึ่งโหลนะครับผมนะอ่ะไปอย่างด่วนเลยแล้วกันนะอันนี้เคยบอกแล้ว ว่าสเปคเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับคุณผู้ชม เคยเล่าให้ฟังแล้วนะแต่ผมคงจะไม่เล่าเยอะวันนี้บอกแล้วว่า ไม่อยากให้ไฟล์ขนาดใหญ่มากนะ เหลืออีก3รายการนะคุณผู้ชมวันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถือว่าให้พอหอมปากหอมคอเป็นกระแส ไม่อยากห่างหายไปหลายวันนะห่างหายหลายวันขึ้นมาเนี่ยก็หลายคนก็จะแบบว่าบางคนเขาดูทุกวันนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามี FC ทักมาหาผมบอกอาจารย์ผมกินข้าวตอนเช้าเนี่ย ผมก็ดูคลิปอาจารย์ไปด้วยนะฮะ มันก็สนุกดีอะไรเงี้ยพอวันไหนไม่ดูก็รู้สึกแบบแปลกๆอะไรเงี้ยผมก็โอเคครับผมพยายามจะไม่ขาดแล้วกันนะ นะฮะ อ่ะ ผมมีตัวอันนี้มาทำสนุกสนุกตลกตลกไปนะครับผมใครจะเอาก็150ส่งฟรีนะครับ Smith and Wesson ตัวนี้แบบตลกตลกไปครับ บริเวณตรงซองอันนี้มีชิ้นเดียวนะคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนมีชิ้นเดียวนะครับบริเวณตรงซองเนี่ยจะเป็นซองแข็งแล้วก็ด้านบนจะมีที่เป่านกหวีดให้ด้วยนะครับนี่มีที่เป่านกหวีดแล้วก็ดึงออกมาปั๊บเนี่ย จะเป็นใบมีดแบบนี้ผมไม่เอาตลกตลกเนี่ยเอาไป100 เดียวส่งฟรีไป นะฮะ100 เดียวส่งฟรีไปแต่เขาอะเอามาให้ปล่อยอยู่ที่150ใช่ไหมคุณเอา100 เดียวส่งฟรีไปอันเนี้ยใครจะเอาไปทำอะไรเล่นก็เอาไปเลยครับนะฮะ นี่นะครับผมเจ้านี้นะมีนกหวีดให้ด้วยนะครับนะเผื่อใครจะไปทำอะไรเล่นหนุกๆนะฮะ ผมก็เนี่ยแต่ว่าเขาฟลิกมาให้ผมขายอยู่ที่150นะแต่ผมไม่เอาอะนะฮะ อ่ะเอาไป100 เดียวส่งฟรีส่งฟรีด้วยนะปกติ150ไม่ได้ส่งฟรีนะครับที่เขาฟลิกมาเนี่ยนะฮะ แต่ผมเอาไป100 เดียวพอนะครับเพราะถือว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไร บั๊กอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ทำไมบั๊กมาได้แล้วเนี่ยผมรู้ก่อนนะ อ๋อบั๊กตัวนี้เหรอ250ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ นี่เจ๋งอยู่นะผมว่าตัวนี้เจ๋งดี บริเวณใบมีดเนี่ยจะมีรูปกวางแล้วก็เป็นRocky Mountain นะครับ นะ Elf Foundation นี่ ผมเคยเอามานานนานแล้วนะครับผมตอนนั้นแต่ว่ามี คือนานๆมาทีอันเนี้ยผมก็มีแค่เล่มเดียวเหมือนกันนะครับบัคตัวนี้นะครับ250ไปรวมส่งนะไซส์ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ ก็ประมาณนึงนะไม่ถึงกับเล็กจิ๋วนะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังการนะครับด้ามไม่ด้ามไม้แท้ยาว4นิ้วนะครับตอกได้หมด3จุดใบมีดยาว เกือบ4นิ้วเหมือนกันความยาวตลอดทั้งชิ้นงานประมาณเกือบ8นิ้วนะครับคุณผู้ชมใครจะรับก็250บาทไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่ง50บาทจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับนะแต่เก็บเงินปลายทางเนี่ยคุณผู้ชมผมเสียค่าส่งให้ท่านเนี่ยสมมติว่าคุณ เลือกเก็บเงินปลายทางใช่ไหม ซึ่งผมคิดค่าจะส่งคุณอะแค่50บาทใช่ไหมครับแต่ว่าผมเองอะไปเสียค่าจะส่งอะ80บาทนะครับเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะก็จะเหลือกำไรน้อยหน่อยอาจจะเหลือกำไรแค่20บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครโอนเงินให้ผมเงี้ยผมก็จะเหลือกำไรประมาณสัก40-50บาทอะไรเงี้ย จริงๆนะเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมก็พยายามที่จะ เขาเรียกบริการให้ดีที่สุดนะครับเรื่องกำไรก็เหลือก็ยังดีนะครับดีที่เหลือ มีซองผ้าให้ด้วยนะครับแบบนี้ อ่ะโอเคครับ มีเล่มเดียวนะบัคตัวนี้นะครับ มีเล่มเดียวนะครับ ใครที่มีเบอร์คุณแม่ผมก็ติดต่อไปที่คุณแม่ได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้หลายท่าน FC นี้มีเบอร์คุณแม่กันแทบจะทุกคนแล้ว <laughs> นะฮะ แลมโบ้2เหลืออยู่เล่มเดียวครับเอามาขึ้นซะหน่อยงาน ไฟเตอร์เดินป่าที่ไม่ได้ค่อยได้ขึ้นนานแล้วนะครับเพราะว่าแลมโบ้เป็นงานสำเนานะครับอันนี้เป็นงานสำเนานะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับสำหรับเจ้านี่จะเป็นงานซองแข็ง นะเป็นงานไม่ใช่ซองแข็งขออภัยเป็นซองหนัง PU อัดนะครับที่ดูแข็งแล้วก็ทนทานนะ แกะออกมาปั๊บ นี่ คุณผู้ชมฮะ สดใสสดใสตอนนี้สดใส ไหน ใบมีดแบบ fighter นะครับ ใบมีดแบบ fighter เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะ นี่ครับคุณผู้ชม ใบมีด fighter เลยนะครับตัวนี้ แลมโบ้2นะเอาเดี๋ยวมันท้ายคลิปเลยผมว่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่านะคุณผู้ชมมีลายเซ็นให้ด้วยนะครับผมใครจะรับก่อนเลยนะครับมีเล่มเดียวนะเดี๋ยวผมมารีวิวเต็มๆให้ทีหลังนะครับผมรู้สึกว่าผมจะเจ็บคอไงไม่รู้ฮะ มี สำหรับอุปกรณ์ยางชีพให้ด้วยนะครับผมใครจะรับนะ มีสายเบ็ดมีที่เก็บยานะครับอันนี้ป้องกันต่างๆนะครับด้ามจะเป็นด้ามเชือก โอเคนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับใครจะรับแลมโบ้2ครับ600 บาทส่งฟรีฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะต้องขออภัยด้วยที่วันนี้อาจจะไม่ละเอียดมากพอนะครับผมไม่ค่อยจะดีจริงๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ